สวัสดีครับ ก็มาเจอกันในไลฟ์สดวันนี้ อ่าก็เริ่มต้น วันหยุด วันนี้เนาะ วันนี้จะมาคุยกันในเรื่องของนิทานตีจิตตามที่ได้ พาดหัวข้อไว้ในวันนี้นะครับ ใครที่ ไม่เคยฟังก็ลองฟังดู ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่านิทานเรื่องนี้เป็นนิทานที่ค่อนข้างที่จะเหมือนจริง เหมือนเรื่องจริงมากๆเลย แล้วก็บางทีอาจจะมีคำที่หยาบคายซึ่งก็สงวนไว้เป็นกรณีศึกษา ไม่ได้พูดขึ้นเพื่อที่จะ มีจุดประสงค์ในทางลบใดๆทั้งสิ้น นะฮะแล้วก็ จะขอตัดสายสัมพันธ์พลังงานทุกพลังงานที่ ในด้านไม่ดีออกจากคลิปนี้ด้วย นะครับแล้วก็ในเรื่องของนิทานตีจิตเนี่ย ผมก็ได้ยินได้ฟังมา จากครูบาอาจารย์ ที่ได้ถ่ายทอดส่งต่อกันมา ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟัง สำหรับคนที่กำลังนะครับกำลังทำความเข้าใจเกี่ยวกับการ การเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณหรือการเข้าถึงสภาวะต่างๆที่อยู่ในจิตวิญญาณเรา สำหรับไลฟ์นี้ก็จะเป็นไลฟ์สดที่ อาจจะดูย้อนหลังได้นะครับ สภาวะของการ ต่างๆที่เกิดขึ้นจากการ จากการที่เรา เข้าถึงสภาวะภายในจิตใจเรา ผมก็จะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย เราอ่ะจะต้องปล่อยวางความคิดลงให้ได้ ในโลกของนะครับอ่ะเสียงเบาเหรอ เสียงเบาเหรอ ขอโทษขอบคุณมากครับ โอเคได้ยินยังยังได้ยินยังครับ ได้ยินบ้างยัง นี่เปิดสุดแล้วนะขอบคุณมากครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ ว่า จริงๆแล้วการปล่อยวางความคิดลงไปเพื่อที่ จะสร้างสภาวะ ภายในจิตในจิตในจิตใจเราเพื่อให้เกิดขึ้น เพื่อให้เกิดเกิดอะไรครับเกิดการตระหนักรู้เกิดขึ้นในจิตเราในจิตใจเรา ถ้าคุณใช้ความคิด หรือใช้ ความคิดมากเกินไปบางทีความคิดมันจะมาหลอกได้ การใช้จิตใจเนี่ย เสียงเบามาก เอ ผมก็จ่อแล้วนะ ได้ยินไหมครับได้ยินไหม เบาไหม ยังเบาอยู่ไหม อ่าโทรศัพท์คุณไม่ได้เปิดเสียงหรือเปล่าครับที่ฟังอยู่ นะฮะ ลองเปิดอันนี้คือผมผมไปสุดแล้วนะ ยังเบาไหมยังเบาอยู่ไหม น่าจะวอลลุ่มสี่แล้วนะ เดี๋ยวเอาใหม่เปิด โอเคได้ยินไหมครับ เสียงชัดไหม เสียงชัดไหมครับ โอเคแล้วโอเคแล้วเมื่อกี้มันทำไมมันเบาครับอ่า อ๋อ โอเคขอบคุณมากครับครูคาร่าขอบคุณมากครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องของนิทานตีจิตเนาะนิทานตีจิต อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ อ่าในในเชิงที่หยาบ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 นิดหนึ่งแต่ว่า ก็จะพูดเป็นกรณีศึกษานะครับว่าเอามาสอนกันนะครับเป็นความรู้เนาะ มันมีเรื่องเล่าอยู่อันนึง ที่ ที่เกิดขึ้นอ่าในในประเพณีบ้านเราในวัดใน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 บ้านเราครับก็มี พระรูปหนึ่งก็ก็ได้ เปิดสถานที่ปฏิบัติธรรมอันนี้เราชอบไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะครับ วันว่างว่างๆอย่างวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย บางคนก็ไปนะครับไปปฏิบัติธรรม ถือศีลใช่ไหมถือศีลแปดอ่าแล้วก็นุ่งขาวห่มขาวแล้วก็ นั่งสมาธินะครับปฏิบัติสมาธิ เพื่อจะทำให้เราเข้าสู่สภาวะของความสงบหลังจากที่เราไปเจอสิ่งที่วุ่นวายมามากมายในช่วงระหว่างวันก็จะมีการทำสมาธิในสถานที่สถานที่ปฏิบัติธรรมต่างๆซึ่งสมัยนี้จะมีเยอะมากครับเยอะมาก แล้วก็เราก็เลือกไปได้นะไปแบบสามวันเจ็ดวันหรือคืนหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ตามสะดวก นะฮะ สำหรับคนที่มุ่งมั่นที่จะฝึก เข้าสู่ความสงบทำให้ใจจิตใจเราสงบเพราะเราสงบได้เนี่ยคือเราก็จะ มีสติใช่ไหมเราจะมีสติที่จะ อยู่ใช้ชีวิตหรือว่าทำการงาน แล้วก็ทำกิจการต่างๆในในโลกของความเป็นจริงในโลกของกายภาพ นะฮะ ก็อยู่มาวันหนึ่งมี มีมีป้าคนหนึ่งนะฮะเข้าไป ปฏิบัติธรรมในสถานที่ปฏิบัติธรรมเนาะ ก็จะเป็นที่ที่เข้าไปกันปกติกันอยู่แล้ว ก็ไปหลายครั้งมากเลยไปหลายครั้งมาก จน พระหรือว่าพระเนี่ยที่อยู่วัดเนี่ยจำได้หลวงพ่อก็จำได้ก็คุยกันสนิทกันนะครับสนิทกัน แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็ ไปปฏิบัติธรรมหลายครั้งมากก็ผ่านไปมามาหลายครั้งมาก จนวันหนึ่งนะครับ พระก็ก็ถามว่า เป็นไงบ้างล่ะโยม ปฏิบัติธรรมถือศีลแปดทำสมาธิมาตั้งสิบห้าวัน ได้อะไรกลับไปบ้านบ้าง ก็ทุกครั้งเนี่ย โยมเขาจะผู้หญิงที่เข้ามา ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิใช่ไหมเขาจะพูดเหมือนเหมือนเดิมทุกครั้งว่า เขาก็ได้ ได้ได้ความสงบได้ความสบายไป ได้เหมือนกับได้ปลดปล่อยตัวเองได้แบบปลดล็อกตัวเองต่างๆนานาพูดไป นะฮะ อยู่มาวันหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเดิม พระก็ถามอีกหลังจากที่เขา ปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วก็มานั่งคุยกัน พระก็ถามว่าเป็นไงบ้างล่ะ โยมป้า นั่งสมาธิมา ตั้งนาน ได้อะไรมาบ้าง นะฮะ โยมป้าเขาก็บอกว่า อ่าอีฉันเนี่ยโอ้โหเห็นนิมิตเห็นอะไรมากมายเลยเกิดขึ้นฉันรู้สึกโล่งสบายนะฮะแล้วก็เหมือนได้บุญ เยอะมากนะฮะแล้วก็ อธิบายให้พระฟังอย่างโน้นอย่างนี้ใหญ่โตเลย พระก็นั่งฟังแล้วก็นิ่ง แล้วก็พูดออกไปคำหนึ่งว่า อีตอแหล โยมป้าได้ยินนะฟังได้ฟังคำนั้นก็ตกใจอ่า อ๋อเป็นพระทำไมมาพูดกับอีฉันอย่างเงี้ย ปากไม่ดีทำไมเป็นพระและปากหมา เอออย่างเงี้ย มันไม่ได้นะ ต้องขอโทษนะ นี่โกรธแล้ว คนอุตส่าห์มาปฏิบัติธรรม มาทำบุญ แล้วดันเสือกมาด่า เออมาว่าอีก โกรธโมโหฟุดฟัดกระฟัดกระเฟียด อืม จะเอากับอีฉันยังไง พระองค์นั้นก็มองด้วยความ ด้วยความนิ่งนะครับด้วยความนิ่ง แล้วพูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า ไอ้ที่ปฏิบัติมาอืมนะไม่รู้กี่เดือนเนี่ยมาไม่รู้กี่ครั้งเนี่ย ก็คือ ยังไม่ยังไม่ยังไม่สำเร็จนะนะ กลับไปปฏิบัติใหม่ กลับไปทำใหม่นะ ก็นิทานเรื่องนี้ก็จบอยู่แค่นี้ ไม่รู้ว่า คนที่ฟังมาถึงตรงนี้รู้สึกยังไงบ้าง นิทานเรื่องนี้ เป็นนิทานที่เป็นนิทานที่ตีจิตซึ่งคนส่วนใหญ่นะฮะเรา คนส่วนใหญ่เนี่ยพูดชอบพูดกันในคำภาษาที่พูดตีจิตภาษาที่สะทบคำหยาบๆคำที่ดูแบบสะใจ บางทีอ่ะมันก็สามารถที่จะสอนอะไรได้บ้างครับ อย่าง อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในนิทานเรื่องนี้จะเห็นว่าการที่เรานะครับปฏิบัติ ปฏิบัติเขาเรียกว่าเข้าสู่เข้าสู่สภาวะธรรมที่สูงเนี่ย คนก็คิดว่าตัวเองเนี่ย มาทำเยอะแล้วมาทำบ่อยแล้ว ได้นู่นได้นี่ไปเยอะ แต่กลับทนคำด่า แค่คำเดียวไม่ได้ มันเหมือนว่าสิ่งที่คุณทำมาเนี่ย ตั้งนานเนี่ยนะฮะไม่รู้กี่กี่วันกี่เดือนเนี่ย มันก็อันตรธานหายไปหมด จิตจิตของของเราอ่ะก็ไม่ได้ถูกกล่อมเกลาได้อย่างแท้จริง ตอนแรกที่ผมฟังนิทานเรื่องนี้ครั้งแรกเนี่ย ผมรู้สึกว่า มันค่อนข้างรุนแรงนะแต่พอได้ฟังคำเฉลยเนี่ยผมรู้สึกว่าเออมันก็จริงนะ คนบางคนเนี่ยบอกตัวเองว่าเข้าถึงอะไรบางอย่างแล้วนู่นนี่นั่น แต่ยังทนสภาวะ toxic ที่อยู่รอบๆข้างในสังคมไม่ได้ ในทางจิตวิญญาณเนี่ยนะฮะ ครูบาอาจารย์เขาได้ส่งต่อและบอกกล่าวมาว่า จริงแล้วจิตเราเนี่ยมันมีการเรียนรู้ อยู่ แค่แค่ไม่กี่อย่าง อย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุณถ้าคุณเคลื่อนด้วยความคิดเมื่อไหร่ คุณจะเจอเหตุผล และ เหตุผลที่มันกระทบต่ออัตตาอัตตาของคุณนี่สูงมาก คำที่พระรูปนั้นพูดสะทบออกมาเพื่อที่จะเขาเรียกว่า ตีจิตนะครับเป็นการตีจิตกับ กับผู้หญิงคนนั้น ว่าสิ่งที่เขาเนี่ย ปฏิบัติมาเนี่ย เขาบรรลุหรือว่าเขาเข้าใจจริงๆไหม สุดท้ายเขาเขาโมโหกับคำพูดแค่คำเดียว อะไรแบบนี้เนี่ยมันเหมาะกับการที่เรานะครับ ได้เรียนรู้เคสแบบนี้ว่า มันเกิดขึ้นกับเราทุกๆเวลาในสังคม ปกติ คุณจะเห็นว่าแค่คนน่ะขับรถปาดหน้าคุณ มันก็เหมือนคุณโดนเหยียบหน้า มันขัดต่ออัตตาของคุณ นะฮะคุณก็จะสะทบคำหยาบคำหยาบคายไปด่าทอไป ถ้าเกิดว่า มันมีอะไรที่รุนแรงสักอีกนิดนึงนะฮะถ้าคุณมีอาวุธในมือก็จะเกิดการที่แบบว่า เกิดการที่เอาไปต่อสู้กัน สิ่งเหล่านี้มันเกิดจากการที่จิตมันโดนตีนะฮะในสภาวะของสังคมทั่วๆไปในโลกของเราเนี่ย คนบอกว่าจะทำยังไงที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะอยู่แบบปลอดภัยและรู้สึกดีกับสิ่งที่เราดำรงอยู่ คำคำว่าใจร้อนและวู่วาม มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณนะละความนะครับละความ ความยึดถือในโลกของอัตตาของคุณ ทุกวันเนี้ยเรายึดติดในโลกของอัตตาของเรา ซะจนเราลืมไปว่าจริงๆแล้วเราอ่ะ ถูกสอนในธรรมะว่า มันในโลกของในโลกของความเป็นจริงที่เราอยู่ในโลกของเนื้อหนัง ของร่างกายของเสื้อผ้าเราเนี่ย มันเต็มไปด้วยมันเป็นไปด้วยภาพมายามันไม่ใช่ของ เรารู้ว่า ร่างกายเราพอถึงจุดจุดหนึ่งของชีวิตเราจุดสุดท้ายเราจะต้องย่อยสลายไปอันตรธานหายไปไปกับธรรมชาติไปจากจากจากพ่อจากสิ่งที่เรากำเนิดมา แต่ว่าบางทีนะครับบางทีเราก็ลืมไปลืมไปว่าเราไปยึดติดตัวตนแล้วว่าเราคือสิ่งที่อ่า สิ่งที่ ที่ที่กระทบไม่ได้ เราโดนต่อว่าไม่ได้เราโดนด่าไม่ได้ เราโดนแบบดูถูกไม่ได้มันจะต้องมีการตอบโต้กัน ไอ้คำว่าการตอบโต้กันหรือการตีจิตกันเนี่ยคือจิตที่มันโดนตีเนี่ย ถ้ามันเป็นสิ่งที่สอนกันในในแนวธรรมะเนี่ยมันก็โอเค แต่ว่าสิ่งเนี้ยที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องเอาไปทดสอบใครนะครับว่าคนคนนั้นอ่ะเขาจะเป็นยังไง อันนั้นไม่ใช่สิ่งที่ดีแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณไม่มีนะครับไม่มีหน้าที่ตรงนั้นหรือไม่มีหน้าที่ที่เป็นครูบาอาจารย์ หรือคนที่สอนเขา การที่คุณจะสอนใครได้หรือการที่คุณจะแนะนำอะไรใครได้ เขาจะต้องศรัทธาคุณก่อนแล้วเขาต้องเชื่อคุณก่อนเขาเรียกว่านอบน้อม การนอบน้อมเนี่ย มันมันจะพูดถึงสภาวะที่เราสำนึกรู้คุณนะครับ อย่างกรณีที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องนิทานตีจิตเนี่ย จะเห็นว่าการนอบน้อมที่แท้จริงของของ โคโยมป้าเนี่ย จริงๆอ่ะเขาบอกเขานอบน้อมเขาศรัทธาอ่ะ แต่พอแต่พอเจอมุกเนี้ย ความนอบน้อมศรัทธามันหายไปหมด ก็แสดงว่าสิ่งที่เขาพูดหรือสิ่งที่เขาคิดว่าเขาเป็นนะครับมันไม่ได้เป็นจริงๆจากภายใน เขาไม่ได้รู้สึกจริงๆว่าสิ่งที่เขาทำนะมันมันเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้รู้สึกจริงว่ามันเปลี่ยนแปลงเขาได้แต่เขาเขาเขาคิดแค่ว่ามันเปลี่ยนแปลงในโลกของอัตตาในโลกของความคิดเขาเท่านั้น คุณจะเห็นเลยว่าโลกของความคิดกับโลกของจิตใจเนี่ยมันแยกออกจากกันอย่างยันชัดเจนมากๆนะถ้าการที่โยมป้านั้นน่ะ ไม่ตอบสนองหรือความตอบสนองความโกรธออกมาแสดงว่าเขาเข้าถึงความเข้าใจอะไรบางอย่าง เขาเข้าใจว่าโลกธรรมโลกธาตุที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย มันมันเป็นโลกมายา นะฮะครูบาอาจารย์ ทั้งโลกเลยทุกวันเนี่ยก็สอนกันแบบเนี้ย ว่าโลกมันเป็นมายามันไม่ใช่ของจริงนะ เราอยู่เราลมเราลมเราเราดำรงอยู่ อ่าแค่สักครู่สักครู่หนึ่งแล้วเราก็จะจากโลกนี้ไป นั่นคือวาระต่างๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ในขณะที่เราดำรงอยู่ และมีชีวิตอยู่ และรู้สึกกับสิ่งต่างๆอยู่เนี่ยเราคิดยังไงเราคิดยังไง ถ้าคุณแยกไม่ออกระหว่างความคิดกับจิตใจคุณ คุณก็จะยึดถืออัตตานะในโลกว่ามันเป็นจริง นะฮะ สิ่งที่มันสิ่งที่มันไม่โอเคที่สุดคือเราดันไปหลงเชื่อแล้วว่า เราดันไปเชื่อมันว่านั่นคือเรื่องจริง นะฮะเราดันเชื่อว่าตัวตนเราเนี่ยมันคือของจริง ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเชื่อว่าตัวตนคุณเป็นของจริงนั่นคือว่าคุณก็คือยึดติดกับสิ่งที่คุณมี อันเนี้ยเราพูดเป็นเรื่องของสภาวะนะครับไม่ได้พูดถึงหลักการเหตุผลในทางตรรกะที่เราจะอธิบายกันในแนวนั้น สภาวะของจิตใจเราครับมันสะท้อนลงไปที่จิตสำนึกเรา ความเป็นมนุษย์ของเราความเป็นคนของเราเนี่ยว่าเราเข้าใจโลกมากแค่ไหน ถ้าตราบใดที่ ยังมีรถยังมีการจราจรยังมีการที่ต้องไปส่งลูกไปโรงเรียน ยังมีการที่คุณจะต้องไปจ่ายตลาด คุณต้องพาคนไข้คนเจ็บนะพาไปโรงพยาบาล คุณจะเห็นเหตุการณ์หนึ่งแคนบางอย่างเช่น ที่เกิดขึ้นในสังคมโซเชียลเรา มีคนพยายามขับรถรีบฝ่าไฟแดงขับแซงหน้าปาดนั่นปาดเนี่ยเพื่อที่จะพาแม่ไปโรงพยาบาล บางทีบริบทต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ย เราจะต้องทำความเข้าใจแม้ว่าเราจะสัมผัสสิ่งที่มองมองแทบไม่เห็นด้วยสัมผัสทั้งห้าก็แล้วแต่ โดยปกติแล้วเวลาคุณเห็นคนขับรถแรงๆเร็วๆคุณก็จะถามว่าไอ้บ้าเนี่ยมึงจะขับรถ ไปตายหาที่ไหน ใช่ไหมฮะเราก็จะถมแบบนั้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะรีบพาแม่ไปโรงพยาบาลพาลูกที่กำลังป่วยไปหาหมอ สิ่งเหล่านี้มันคือความเข้าใจคือการตระหนักรู้คือการที่ไม่ยึดติดกับสิ่งใดในในโลกของกายภาพในโลกของอัตตา นะฮะแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย พอพูดมาถึงตรงนี้แล้วผมก็จะ ให้คุณ ทำความเข้าใจด้วยตัวคุณเองว่า แล้วเราและส่วนตัวเราจะทำยังไง เราจะดำรงอยู่ มาให้มีความสุขหรือให้มีความรู้สึกดีตลอดเวลาในโลกของ ของกายภาพที่มันมีแต่การยึดติดได้ยังไง เราต้องเข้าใจนะครับว่า สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น มันดำรงอยู่แล้วก็ดับสลายไปแต่เราไม่ใช่ว่าเราแปลกแยกและไม่รับรู้สิ่งใดเลย แต่เราดำรงอยู่ในขณะที่โลกมันวุ่นวายนี่แหละ คุณมีสมาธิได้ขณะที่คุณอยู่กลางสี่แยกไฟแดง คุณกำลังขับรถ นะฮะในความเป็นจริงเนี่ย การที่คุณจะบรรลุถึงความเข้าใจหรือบรรลุถึงโลกธรรมภายในคุณอย่างซาบซึ้งอย่างเข้าใจอะ มันจะต้องอยู่ในสภาวะที่กดดันสภาวะที่คุณสามารถที่จะแปลงความหมายด้วยพลังงานนั้นไม่ให้เข้ามาถึงตัวคุณได้การตัดสายสัมพันธ์พลังงานที่มันไม่เกี่ยวข้องกับคุณออกไปนั้นเป็นสิ่งที่มันน่านะครับน่า น่าคิดแล้วก็น่าเอาไปทำ ถ้าคุณรู้ว่า ตัวคุณพลังงานของคุณคือของคุณ คุณคุณคุณจะไม่นะครับคุณจะไม่ไม่ไม่ ไม่ยึดติดกับผลกระทบจากภายนอกที่มันเข้ามาอ่าที่มากระทบกับกับใจคุณได้เลย ต่อให้คุณเจอนะครับคดรถที่ขับแซงปาดหน้าคุณไม่รู้กี่รอบคุณก็ยังรู้สึกบอกว่าเออให้อภัยเขา แล้วก็ไม่รู้สึกกดดัน คุณก็รู้ว่ามันคือมายา ไม่มีอะไรจีรังนะครับในในโลกของความเป็นจริง มันมีแต่จิตวิญญาณของคุณไม่ได้จิตใจเท่านั้นที่มันถูกย้ายออกจากร่างนี้ ในอีกในอีกการข้างหน้าซึ่งเรารู้อยู่แล้วมันเป็นความเชื่อ นะฮะมันเป็นความเชื่อแต่ถ้าเราเชื่อในสิ่งที่ที่ดีนะที่มันที่มัน success มันโอเคแต่ถ้าเราเชื่อในสิ่งที่มันไม่โอเคเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ทำลายตัวเราคุณสังเกตเห็นว่าเวลาคุณโมโหเวลาคุณโกรธเวลาคุณไม่พอใจเวลาโดนกระทบคำหยาบคายเข้ามาตีจิต คุณรู้สึกยังไง นะฮะการสอนเรื่องการตีจิตเนี่ยไม่ใช่เอาไปสอนได้ในทุกทุกที่นะครับหรือว่าทุกทุกสถานการณ์ การที่คุณจะเอาเรื่องตีจิตไปสอนใครได้ไหมการสอนลูกหรือสอนนักเรียนหรือสอนนักศึกษาก็แล้วแต่ การตีจิตเนี่ยเป็นถือว่าเป็นการทำร้ายจิตใจหรือการทำให้รู้สึกรู้สึกจิตใจที่เข้าสู่ความความความอับอาย ซึ่งเป็นพลังงานที่ต่ำมาก ตามการวิจัยของเฮนริกแมนเดล นะฮะอันเนี้ย เราก็รู้เป็นข้อมูลอยู่ในโลกของความเป็นจริง ครับ โอเควันนี้นิทานตีจิตก็ เป็นวาระที่น่าจะจบลงแล้วพอสมควรกับสิ่งที่เป็นสาระที่ผมได้อธิบายและได้แชร์ให้ฟังในคลิปนี้นะครับ ก็ ในคลิปต่อไปก็ลองติดตามกันดูว่าผมจะมีอะไรดีๆที่จะมาเล่าให้ฟังบ้าง และก็ ด้วยด้วยการขออภัยเป็นอย่างสูงว่า ในคำหยาบคายที่ผมพูดไปเนี่ยเป็นเพียงแค่การศึกษาเพื่อที่ให้คุณรู้ว่า เวลาคุณนะครับอยู่กับพลังงานที่ลบๆหรือไม่ดีคุณทำตัวยังไงบ้าง แล้วผมขอตัดสายสัมพันธ์พลังงานในทางลบทุกพลังงานนะที่มาเกี่ยวข้อง นะให้ออกไปจากตรงนี้นะครับคนที่รับไปก็ให้รับไปแต่พลังงานดีและเป็นสิ่งที่ ทำให้เกิดปัญญา นะดูด้วยปัญญา ครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามวันนี้นะแล้วก็รอติดตามในคลิปถัดไปนะฮะว่าจะมาคุยเรื่องบ้างจะคุยเรื่องอะไรให้ฟังบ้างขอบคุณมากครับสวัสดีครับ